สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ มาฮอดจอดถึงแล้วค่ะพี่น้อง กับค่ำคืนนี้ นวนครค่ะ ครั้งที่ 2 ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้งานใหญ่งานช้างค่ะ พบกันแน่นอนค่ะ กับค่ำคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีไลฟ์สดชมฟรีจากเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ ชมฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ยูทูบเบอร์ก็สามารถไลฟ์สดได้ทุกช่องนะคะ จนว่าจนจบพี่น้องค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเวทีกลางเนาะค่ะ เฮาก็สิตั้งเวทีหน้าเวทีกลางนี่ล่ะพี่น้อง สถานที่กว้างขวางค่ะวันนี้ สิพาพี่น้องไปหาหม่องพักผ่อนค่ะ ตอนนี้รถบัสเฮา แต่เวทีกลางคนนอนบ่ล่ะ มีคนนอนบ่ ฉันว่าแล้ว
คือบอกว่าถ้าอยากเข้าไปเบิ่งหลังเวทีว่าเขาจะว่า
นอนไม่ได้นะครับเด้
จะปิดแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะไม่ให้เข้าแล้ว
อ๋อ เขาบ่ให้เข้า เขาเจ้าย้าน เขาก็จะเสียหาย ปกติมันก็อยู่นอนเวทีกลางเด้ ก็บ่ให้นอนแน่นอน ต้องมีอะไรแน่ อะไรไม่ดีแน่ๆ เขาจึงไม่ให้นอนเนาะ
แม่น เขาก็งานวันที่เท่าใดแล้วเนาะ
อะไรคะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งกันหม่องหลับหม่องนอนทางทีมงานพี่น้อง มันก็สิมีฝั่งเดียวพี่น้องค่ะ วงใดมาก็มานอนแถวนี้ล่ะ ข้างกำแพง
ก็เบิ่งแหน่
โอ้ย
มากินบักเงาะเด้อ โอ้ย หมานเด้อลูกเด้อ
เงาะคือใหญ่แท้แม่
นอนดีๆนะลูก หัวสุขภาพนี่ เสียภาพพจน์พระเอกกูเบิร์ด โอ๊ย ตายตาย
จัดแจงได้แม่ จัดแจงแน่ ชีวิตหมอลำพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ
ยังดีนะที่มีชั้นสองนะ
มางวดก่อนมันนอนไม่ได้นะแม่เนาะ ตรงนี้เนาะ มาแล้วเหรอเด็กใหม่ โอ้โห
มีชุดเพชรมาด้วย
เออ ไป สู้ๆ ลูก อยู่ให้ได้นะ อยู่จบฤดูกาล ไม่ต้องมายิ้ม
ไม่อยาก
มึงจะยิ้มอะไรล่ะ
เอาเห็นหน้ายิ้มไม่ได้เหรอ เห็นหน้าทำหน้าบึ้งใส่เหรอ
เห็นเขาหวานๆ แล้วก็แบบอยากยิ้มหน่อยนะ
มีเด็กๆ ไหมไม่ได้
โอ้ย
จะอยากหัวนั่งแต่ชุดเพียงชูเต้น
ผู้ใด
หัวมันจะโงกกับกู นั่งบาด
เออ
หัวจะโงกเงกไปโงกเงกมาโอ้ย
บอกน้องไปอาบน้ำเนี่ย
กูเห็นอ่ะเบิ่งนางเต้นเพลงนั้นซุมื้อซุมื้อ อย่าอาอาอย่าอาแหม่
โอ้
กูพยายามสิเบิ่งให้ตัวกูบ่ได้
สวน ฮอดโดนแล้วบ่ป้าเวอร์
ฮอดแต่ก่อนหมู่
สินอนอิ่มแล้วเนาะ
ทางนอนเอาอยู่นี่
ให้ได้มาค่อยฮอดสากหมู่นอนถึงเอ <laughs> ชื่นชอบ บรรยากาศพี่น้องค่ะ มาใหม่ค่ะแดนเซอร์มาใหม่ค่ะแม่ มาวงสาวน้อยไม่ผิดหวังค่ะลูก งานเรามีทุกวันค่ะ มีแต่สิบืนเอา มีแต่อิศิล่าแหละค่ะมันเมีย <laughs> เนาะแม่เนาะ
นี่บอกวิธีเฮา
วิธีเฮาพูดเหรอ
เท่านั้นเองเนาะ
ใช่ว่าจะสู้ไหวไหมแค่นี้แหละ งานมีทุกวัน งานมีซุมื้ออีหลีเด้ จะว่าฮอด พุ่นแม่จะว่าฮอดมีนากักแม่ เมษาก็เริ่มผ่อนคลายจักหน่อยแล้ว พี่น้องค่ะ สู้ๆเด้อ งานมีซุมื้อเด้ เมียแท้ดิ
พักวันเดียว
เอ้า ครูไก่ไปใส่คือถิ่มอีแสงไว้ผู้เดียวซั่นเด้ ซุมนั้นปีนไปยังนั้น ซุมเดิน คุณนาย คุณนายคะหอมหมดแล้วพี่น้อง นอนลงนอน เอาบ่พ่อ
ไปหากินข้าวกัน
ร้านบ่คันเปิดได้ละทางนอกคุณบ่ โอ้ พุ่นบ่ ทางอันโซนทางคุณ คันนี้พี่น้องบ่มือมางวดนี้บ่ค่อยแดดปานใด งวดก่อนมันจั่งแดดค่ะ เป็นอีหยัง หือ เป็นหยังคืออื้อ อื้อ คืออื้อแท้ หือ นอนค่ะ <laughs> นอนอยู่กับอือ อือ อือแท้ซั่นเด้
นั่นน่ะ
วันที่ 30เขาเล่นอยู่ไสอยู่ชัยภูมิพุ่นน่ะ
วันที่ 17นี่พี่หมอกับบวช
ขึ้นสู่เหย้าว่าเจ้
เออ
โอ้ยหมู่พวกไปพ้อกันรถสัว
เมาตายขนาดนั้น
เอานี่นี่
มีบักหลายรุ่นเนาะ
เอามันม่วนอยู่ดิ
เมื่อละเนาะไปพ้อกัน
สมเด็จอัน
รุ่นพ่อรุ่นแม่กับบ้าน
ได้นะเพิ่นว่า
มีบักหลายรุ่น
ออกงานซุมื้อสิไปจั่งใดอะ
กะลาตัวเนาะ
บัดพอเฮาสิไปอันลากันสิหลายมื้อ
กะจังซั่นตัว
บัดพอเฮาสิไปอันนำงานนำหยังบัดทำ
น้ำเหมือน
ป่าดงไปอีก
มันรับบ่
แม่นอ่ะ ขับรถมาเองบ่พ่อ อ๋อ รถเรา
พื้นหนาแล้วก็เลยคิดว่าไอ้น้ำ รู้จักไอ้น้ำบ่
รู้
ไอ้น้ำที่เราเต้นอยู่อันที่เราพูดตะกี้แหม
เออ เรากินชาไข่มุกแท้วะ กิน กิน กินนี่ก็สิมีแฮง คนละพี่น้อง เวทีก็ตั้งอันหน้าเวทีกลางค่ะมื้อนี้ งานใหญ่งานโตนะคะ งานเอ็กโปของนวนครพี่น้องค่ะ มื้อแลงน่าจะลานแตกอีกหนึ่งวันค่ะ พี่น้องสามารถชมไลฟ์สดทั่วโลกได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ อันนอนหลับยามใดก็แสดงเงาะออกมาว่าซั่นเนาะ ละเงิดหลาย
เป็นหยัง
เอ้ย
ทำไงวะ
โอ้ย ขอร้อง <laughs> มันยังอยู่บ่ซั่น ครูปอ เงาะว่าหามันใหญ่บ่ว่าซั่นว่า นั่น ด่าเอาโลด
ตามจริงแล้วมักมักเลย
โอ้
เรื่องของด่าจริง
ๆ อย่ามาไร้สาระ
<laughs> ขี้เดียด
เห็นว่าตามจริงแล้วกี่แวะไปหม่องเก่าไหม
แล้วพวกมีพัดลมหม้อแบต โอ้ หม้อลมมันแบต ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ